คุณผู้ชมคะวันนี้กุ๊กกิ๊กแล้วก็น้องๆศิลปินเยาวชนจากโรงเรียนมูลนิธิวัดปากบ่อนะคะเรามาร่วมกันทำกิจกรรมดีๆเป็นกิจกรรมจิตอาสาเพื่อช่วยเหลือสังคมค่ะแน่นอนวันนี้นะคะเรามาร่วมกันจัดหาเป็นด้านหลังกิ๊กเลยนี่นะคะข้าวมันไก่ต้มนะคะหลากหลายกล่องเลยเอาไปมอบให้กับพี่ๆบุคลากรทางการแพทย์คุณหมอคุณพยาบาลด่านหน้าที่ตอนนี้สู้กับโควิด -19 อยู่นะคะซึ่งวันนี้ค่ะเราจะนำไปมอบให้ที่โรงเรียนการไปรษณีย์เขตหลักสี่นั่นเองค่ะตามโครงการศิลปินไทยคิดดีทำดีถวายในหลวงรัชกาลที่ 10 นะคะเพื่อเป็นการส่งเสริมนะคะให้คนไทยคิดดีทำดีแล้วก็ทำความดีเพื่อส่วนรวมในสังคมที่สำคัญเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้วยค่ะ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมและสนับสนุนให้คนไทยมีจิตสำนึกและค่านิยมที่ดีงามและไม่เพิกเฉยต่อการช่วยเหลือสังคมส่วนรวมค่ะ